สวัสดีครับผมเซลตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้ผมจะพามา Shockwave นะครับลดราคานะครับสำหรับเจ้า CX-5 นะครับเป็นโปรก่อนลอยกระทงนะครับใครที่จองก่อนวันลอยกระทงนะครับผมนะเดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นให้นะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวพาดูสภาพรถกันนะครับเป็น CX-5 ตัวนี้ครับเป็นตัว เอ็กซ์ ดี นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าเริ่มจากด้านหน้าเลยครับสวยๆอย่างนี้เลยครับผมไฟแบบนี้กระจังหน้าแบบนี้โครเมียมแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้านะครับผม อ่าตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า ครับผมเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้ยางโยโกฮาม่านะครับผมนี่กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กุญแจเป็น smart key นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ามีที่เปิดฝาท้ายพวงมาลัย multifunction cruise control หน้าจอ แปด นิ้วนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติมี Tiptronic นะครับ อ่าปรับวิทยุตรงนี้ได้นะครับ memory เบาะสองจุดนะครับอ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สวยๆแบบนี้ข้างในภายในสีดำดูๆเดี๋ยวไปดูคันที่สองกันนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ ดี แอล นะครับผมปี สองพันสิบแปด สีแดงแก้วแบบนี้เลยครับผมจัดเต็มมาพร้อมออปชั่นนะครับอ่าเซ็นเซอร์ อ่าสีแดงใสๆสวยๆแบบนี้มีเหมือนกันอ่าไฟเลี้ยวนะครับในตัวแบบนี้ นี่เลยภายในแบบนี้ออปชั่นแบบนี้เป็นสลูมนะครับตัวนี้ สวยๆแบบนี้ครับสภาพใหม่ๆเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเมมเบาะมีเหมือนกันนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกระบบความปลอดภัยครบคันอ่าหน้าจอแบบนี้พวงมาลัยสามก้านแบบทรงสปอร์ตสไตล์ Mazda นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันที่สามกันเลยนะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ดี แอล นะครับปี สองพันสิบหก นะครับอ่าเป็นตัวก่อนไม่ได้เชนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ อ่าภายในก็จะนี่เลยครับ สวยๆแบบนี้ไม่ต่างกันครับรถราคาสภาพทุกคันนะครับเบาะปีกเบาะยังอยู่ดีทุกอย่างนะครับผม อ่าสวยแบบนี้เหมือนกันทุกคันนะครับช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่รักครอบครัวนะครับจะเอารถไปเที่ยวปีใหม่ก็ได้นะครับแต่รับโปรนี้ต้องก่อนลอยกระทงเท่านั้นนะครับผมอ่าแคปหน้าจอมาหาผมนะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ เอส พี นะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยครับอ่าล้อแม็กนี่แบบนี้แจ่มๆเป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผมเจ้าตัวเบนซินตัวนี้นะครับ นี่เลยเหมือนกันนะครับผมออปชั่นไม่ต่างนะครับจัดเต็มมาเหมือนกันนะครับผมพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ อ่าหน้าจอเป็นแบบนี้เบาะหนัง สวยๆแบบนี้นะครับอ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เมมสองจุดนะครับ อ่าสำหรับคุณลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ หารถครอบครัวสภาพสวยๆ ไปเที่ยวตอนปีใหม่นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าถ้าจะรับโปรนี้ต้องจองผมนะครับ ก่อนวันลอยกระทงนะครับ และจะมีรถไปเที่ยวแน่นอนครับ เอกสารไม่ยุ่งยากติดต่อมาหาผมตามไลน์แอดนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอมารับส่วนลดกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ